สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO one เหมือนเช่นเดิมค่ะ และก่อนที่เราจะอัปเดตข่าว เมื่อวาน vlog ที่ สี่ ของน้องๆวง INTO one อัพลงแล้วนะคะ และใน vlog ของน้องๆนะคะ พวกเราก็ได้รู้ชื่อแฟนคลับแล้วค่ะทุกคน ชื่อว่า Insider ค่ะ ต่อจากนี้พวกเราคือ Insider ค่ะทุกคน และสีประจำด้อมก็คือ จื่อย่าวหลาน ซึ่งประกอบไปด้วย สีขาวหมายถึงความเหนียวแน่น สีฟ้าน้ำทะเลหมายถึงความเป็นนานาชาติ และสีม่วงหมายถึงความมีเสน่ห์ค่ะ ต่อจากนี้เราก็มีชื่อเรียกตัวเองแล้วนะทุกคน และข่าวเรื่องแรกที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้ก็คือแบรนด์มารุบิที่เคยปล่อยภาพ spoil ออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้ก็ได้อัพรูปน้อง Mika อย่างเป็นทางการแล้วค่ะทุกคน แล้วน้อง Mika กับสีแดงก็คือดี เหมาะเหมาะมากเลยนะคะ สินค้าก็น่าใช้อีกแล้วทุกคน อยากได้อีกแล้วนะคะ คงต้องควักเงินในกระเป๋าอีกแล้ว เราจะเปย์วนไปค่ะ และข่าวที่สองของวันนี้นะคะก็คือแบรนด์ Rejoice นะคะ ได้ประกาศแบรนด์ Friend Charity ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งก็คือน้องเขอหยี่ค่ะ แล้วน้องก็คือหล่อมาก ต่อจากนี้แฟนๆนะคะ ด้อมนี้ก็คงจะต้องเปลี่ยนมาใช้ Rejoice กันหมดทุกคนแน่ๆเลย แล้วสูตรครีมนวดผมที่น้องเขอหยี่มาแนะนำนะคะ ก็คือเป็นสูตรที่ไม่ต้องล้างออกด้วยนะทุกคน น่าสนใจใช่ไหมล่ะ ถ้าสนใจก็เตรียมเปย์เตรียมกดสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ แม่ๆน้องเขอหยี่ก็ใช้ Rejoice วนไปค่ะ และเรื่องที่สามในวันนี้นะคะก็คือแบรนด์ เอ เอช ซี ที่ได้ปล่อยภาพ spoil มาก่อนหน้านี้ ในวันนี้ก็ได้ปล่อยภาพน้อง Boyuan กับน้อง Linmo ออกมาแล้วค่ะ หลังจากที่ spoil ภาพเงามาก่อนหน้านี้อะเนาะ เออ แล้วเราก็แอบรู้เลยว่าคือใครนะคะ และทางแบรนด์นะคะก็ได้โพสต์ใต้ภาพของน้อง Linmo ว่า เผยความมั่นใจในความเยาว์วัยได้อย่างเต็มที่ไปพร้อมกับแสดงบนเวที ยินดีต้อนรับ INTO one Linmo สู่ครอบครัว เอ เอช ซี ส่วนน้อง Boyuan นะคะก็คือ ปลดปล่อยพลังในการแสดงภายใต้สปอตไลท์ได้ดั่งใจแบบไม่มีที่สิ้นสุด ยินดีต้อนรับ INTO one Boyuan สู่ครอบครัว เอ เอช ซี โดยน้อง Linmo นะคะ เป็น Ambassador ในผลิตภัณฑ์กลุ่ม Emulsion และน้อง Boyuan นะคะ เป็น Ambassador ในผลิตภัณฑ์กลุ่ม Essence ค่ะ และในเมื่อเปิดตัวมาขนาดนี้นะคะ แม่ๆของน้องทั้งสองก็เตรียมอุดหนุนสินค้าของน้องๆกันได้เลยค่ะ เปย์วนไปเลยจ้า และยังไม่พอนะคะทุกคน แบรนด์ Particle Fever ได้ปล่อยภาพ Sport Brand Ambassador คนใหม่ออกมาสปอยเราแล้ว ซึ่งก็คือน้อง Boyuan ค่ะ คุณอางานเริ่มเยอะแล้วเนาะ หลายแบรนด์แล้วนะ แม่ๆก็อย่าหยุดเปย์ค่ะ เปย์น้องวนไปค่ะ และนี่ก็คืองานคร่าวๆที่ บี บี หามาอัปเดตในวันนี้นะคะ ขาดตกบกพร่องข่าวไหนไปเดี๋ยว บี บี จะมาอัปเดตพรุ่งนี้เพิ่มเติมค่ะ พอดีว่าใน Twitter เขาเทรนแฮชแท็ก into one walk สี่ กัน เราก็เลยหาข่าวยากนิดนึงนะคะ ก็เลยเอามาพอที่จะหาได้ค่ะ ถ้าข่าวไหนตกหล่นไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ บี บี จะมาอัปเดตเพิ่มเติมกันอีกทีเนาะ และสำหรับวันนี้นะคะ บี บี ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย